ส่องรัวๆ เปิดขั้นตอนง่ายๆ ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ก่อน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม ตู่มารุตช่อง Toukensogood นั่นเองนะฮะ อีกเช่นเคยนะฮะ ฝากกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผม เปิดขั้นตอนเราชนะมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไร ก่อน ยี่สิบเก้า นี้นะฮะ อย่างตอนต้นที่บอกเอาไว้ไปดูรายละเอียดกันครับ เราชนะนับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้แล้วนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกโมงเช้านะครับ ที่กระทรวงการคลังจะเปิดให้ประชาชนที่มีสิทธิตามเกณฑ์ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อรับสิทธิการเยียวยาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยรับเงินเยียวยาคนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน ระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ รวมเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทต่อคน ซึ่งเงินที่ได้รับจะนำไปใช้ซื้อหรือชำระค่าอาหารสินค้า ค่าแท็กซี่ รถตู้ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ค่าเช่าบ้าน ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะฮะ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการเราชนะได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั้น จะต้องไม่ใช่กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน จะต้องไม่เคยลงทะเบียนในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและโครงการคนละครึ่ง อย่างนี้คือหมายความว่าห้ามลงทะเบียนซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับ ใครมีบัตรอันนี้ก็อย่าลงอันนี้ ใครมีคนละครึ่ง ใครมีโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ก็ไม่สามารถไปลงซ้ำซ้อนได้นะครับ ทั้งนี้ต้องมีคุณสมบัติตามที่รัฐบาลกำหนด โดยมีเงื่อนไข เจ็ด ข้อ อาทิไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทเป็นต้น หากคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนนะฮะ ตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวแล้ว มาเริ่มศึกษาขั้นตอนการลงทะเบียนกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะเข้าสู่สนามจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ เวลา หกโมงเช้า เมื่อเปิดเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะเจอโลโก้เราชนะขึ้นมาทันทีเลย พร้อมกับรายละเอียดโครงการที่ระบุว่าจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน เริ่มลงทะเบียนได้ เช่นเคยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองฮะ มกราถึง สิบสอง กุมภาแต่เริ่ม ยี่สิบเก้า นะครับ เช้าเลย และระยะเวลาโครงการหรือการใช้เงิน สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นนะครับในเว็บไซต์จะชี้แจงกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สอง กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งที่มีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ใหม่นะฮะแต่จะคัดกรองคุณสมบัติว่ามีสิทธิ์รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทหรือไม่เท่านั้นเองนะฮะ สาม กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ยังระบุรายละเอียดถึงไทม์ไลน์ของการลงทะเบียนฝั่งประชาชนตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนไปถึงวันที่เงินเข้าแอปเป๋าตังอาทิกลุ่มที่มีบัตรคนจนเงินจะเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ส่วนกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามเงินเข้าแอปเป๋าตังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ สำหรับเพจที่ต้องลงทะเบียนมีหน้าตาดังต่อไปนี้นะครับผมจะขึ้นให้นะฮะข้อมูลที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนต้องประกอบด้วย ก็ชื่อและนามสกุลที่สำคัญเลยครับเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสหลังบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะฮะวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์เมื่อลงทะเบียนครบครันก็รอรหัส โอ ที พี ส่งกลับมานั่นเองจากนั้นระบบจะปรากฏข้อความว่าได้รับข้อมูลแล้วรอการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นอันจบเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นภาพข้อมูลต่างๆให้นะครับ แล้วคอยเช็คดูนะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นอกจากนี้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ยังได้เปิดให้ฝั่งร้านค้าได้ลงทะเบียนด้วยโดยระบบยังได้ให้รายละเอียดถึงไทม์ไลน์ของการลงทะเบียนไปจนถึงขั้นตอนรับสิทธิ์เราชนะจากแอปเป๋าตังด้วย โดยในส่วนของร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเช่นเดียวกันนะครับถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ รับสิทธิ์เราชนะจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ปิดลงทะเบียนและวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์รับสิทธิ์เราชนะจากแอปเป๋าตังได้เลย นอกจากนี้ยังเปิดช่องให้สามารถรับสิทธิ์เราชนะผ่านแอปร้านธงฟ้าหรือ อี ดี ซี ด้วยนะครับผมโอ้โหอำนวยความสะดวกกันน่าดูเลยนะครับก็อันนี้นะฮะก็ขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะใกล้นะฮะวันนี้วันที่อะไรยี่สิบหกป่ะฮะถ้าจำผิดขออภัยนะครับอีกไม่กี่วันนะฮะเตรียมตัวลงทะเบียนกันได้นะฮะ แย่งกันนะครับมีกี่สิทธิ์ครับอันนี้มีกี่สิทธิ์ครับหรือว่าได้ทุกคนเอ่ยน้อยไปนะฮะสองขั้นตอนแต่ที่บอกว่าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ย มันผ่านแอปเป๋าตังหรือยังไงมันไม่ได้ใช้เงินสด ผมยังงงอยู่นะฮะว่ามันจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแท็กซี่ยังไงเอ่ยนะครับผมก็ยังงงอยู่แต่เอาเป็นว่า ก็ตามนั้นแล้วกันนะฮะที่เขาบอกก็หวังว่าน่าจะจ่ายได้ทุกอย่างจริงๆแล้วโอนเป็นเงินสดเลยง่ายกว่า ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ มีบัตรคนจนคนเดียวหรือผมว่ามีบัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นสมาร์ทการ์ดแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องมีบัตรคนจนไม่ต้องมีโครงการไม่ต้องมีแอปนู้นแอปนี้คุณทำสมาร์ทการ์ดมาทำไมครับบัตรประชาชนเนี่ย สมาร์ทการ์ดมันก็มีข้อมูลอยู่แล้วคุณยัดฐานข้อมูลอยู่ในบัตรประชาชนเลยสิครับ นะฮะทำแอปทำนู่นให้มันยุ่งยากเปลืองภาษีทำไมครับยุคนี้มันต้องประหยัดสิครับ นะฮะฝากไว้ให้คิดนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านลงทะเบียนเราชนะได้ทุกคนนะฮะอย่างน้อยๆมันก็ช่วยบรรเทาได้นิดนึงนะได้บ้างแหละแค่สองเดือนเองก็เอาใจช่วยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Toukensogood สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ